นี่ครับวิธีขั้นตอนการใส่ลวดสลิงนะครับผม วินสลิงใต้ท้องนะครับใต้ท้องติดใต้ท้องรถนะครับผมสามารถดึงได้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถนะครับ นี่ครับทางอู่ก็จะใช้สลิงหกหูนนะครับผม ขนาดหกหูนยาวห้าสิบเมตรนะครับสลิงที่ใช้นะครับผม นะครับการตึงสลิงให้ตึงแล้วก็ให้ กว้านสลิงดึงข้าว จัดให้เป็นระเบียบนะครับผม ครับ นี่ครับล่องสลิงครับผม นี่ครับ คนเลี้ยงสลิงครับอ่าช่างเขากำลังจัดเรียงสลิงครับผม นี่ครับ จัดเรียงสลิงให้เป็นแถวนะครับผม วานสลิงตัวนี้สามารถสลับสลิงไปด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อที่ว่า จะ ดึงรถในทางด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับผม นี่ครับ ดึงช่วยตัวเองได้แล้วก็สามารถดึงช่วยรถคนอื่นได้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ช่องลอกสลิงเราก็จะมีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม จำเป็นมากนะครับรถที่ใช้อยู่บนไร่บนดอยบนสวนบนดอย สูงๆนะครับหรือพื้นที่หล่มนะครับจำเป็นมากๆ เกียร์กลางตัวนี้ก็เป็นเกียร์กลางใหญ่นะครับผมเป็นของรถทหารนะครับผม สี่ตาตัวนี้ถ้ามีวินสลิงเราก็จะใช้เป็นสี่ทางตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานครับผม ใช้งานได้สะดวกสบายครับ นี่ครับตอนนี้กำลังใส่เสร็จแล้วนะครับผม ช่างกำลังทำการตึงสลิงครับ ว้าว โอเคเสร็จแล้วนะครับ รถตก ข้างทางบางคันตกเหี่ยวเลยนะครับสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับช่วยตัวเองได้นะครับ รถตัวเองติดหล่มก็ดึงได้รถ เพื่อนร่วมทาง ตกไหลทางตกล่อง ตกหลุมนะครับติดหล่มสามารถดึงช่วย เพื่อนร่วมทางได้นะครับ คือรถเป็นโฟร์วิวอยู่แล้วนะครับผมสามารถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังขับเคลื่อนโฟร์วิวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีวินสลิงเข้าไปก็จะเสริมสมรรถภาพสมรรถภาพ สมรรถนะของรถ ให้ สมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ อุ่นใจครับมีวินสลิงใต้ท้องลุยได้ทุกที่ครับผม